ครับ มาแต่ไกลแล้วนะครับ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่ง เปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ นี้ทำโดยหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับ นัมเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพ ไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังจะลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เฉียดสะพานนิดเดียวนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ ทำขบวนโดย คิว เอส วาย สองห้าหนึ่งหก นะครับ ยาวเลยทีเดียวนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหก นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหก ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทาง ชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังจะเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวแสงสะท้อนกับตัวขบวนนะฮะ สวยงามมากๆ ขบวนนี้นะครับ เวลามานี่ เวลาเดียวกับพระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินนะครับ เพราะว่าทางสถานีบ้านโป่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นขบวน ด่วนพิเศษ ทักษิณารัถที่สามหนึ่งนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่ง วันนี้ทำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหก นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ กับขบวนสะท้อนแสง ด่วนพิเศษทักษิณารัถที่ สามหนึ่ง กรุงเทพ ชุมทางหาดใหญ่ แล้วพบกันใหม่นะครับ